ก็ บอกไม่ได้ครับผม ต้องไปรอดูครับ จริงภาคนี้ให้ เก้าครับ ไม่ต้องกลัวอยู่
เฮ้ย อีออสนี่ มึงมีเรื่องเล่าอีกแล้วใช่ไหม
ภาคนี้จะบวชครับผม จะบวชได้ไม่ได้ก็รอติดตามครับ วิ่งหนีครับ ไม่โชว์ครับหนี เหนื่อยมากมาก ครับ รอดูด้วยเหนื่อยมากมาก <laughs> เอาไม่ดูเนอะ เตรียมพบกับพี่นาคสามเร็วๆนี้ครับผม ฝากด้วยครับ